สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนลง Firmware นะครับ กับ Software ของ GP 200 นะครับผม ก่อนอื่นเลยเรามาพิมพ์ตรงนี้นะครับ Valeton GP 200 แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ อันนี้สำหรับคนเริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่เคยติดตั้งทั้ง Software แล้วก็ Firmwareนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาที่ตรงนี้ครับ Support พอเข้ามาแล้วมาที่ Support ดาวน์โหลด เราไปที่ Software ก่อนนะครับ เราจะคลิกไปที่ Software ทีนี้เราลงมาข้างล่างครับ ลงมาข้างล่าง นี่เลย นี่คือ Software ล่าสุดเลย GP 200 GP 200R 200 ทีนี้เนี่ยแหละเราจะเอาอันนี้ครับ ก็คือเราต้องดูตรงนี้ด้วยครับว่าถ้าเราจะอัปเดต Firmwareเป็น 1.6 เราก็ต้องมาติดตั้ง Software เป็น 1.6 ด้วยครับ นี่ผมใช้ Windows นะครับ ผมคลิกที่ Windows มันจะมาที่ดาวน์โหลดแล้วครับ พอมาที่ดาวน์โหลดปุ๊บ รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตั้งแต่คนที่ไม่เคยติดตั้งจะติดตั้งเป็นเลยนะครับ ถ้าทำตามผมนะครับ โอเค นี่คือ Software นะครับ Software คืออะไร Software คือตัวที่จะเป็นตัวโปรแกรมที่จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ทีนี้พอเราอัปโหลด Software เสร็จปุ๊บ เรามาอัปโหลด Firmwareครับ Firmwareอยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย ทีนี้เรามาดู นี่เลยครับ นี่คือ GP 200 FirmwareV1.6.3 1.6.3 นะครับ เรากดดาวน์โหลดเลย มาแล้วนี่นะครับ สองอย่างข้างล่างที่เราดาวน์โหลด Software ข้างบนคือ Firmwareเดี๋ยวผมจะดึง 2 ไฟล์นี้นะครับ ไปที่หน้าเดสก์ท็อป ดึงลงไปที่หน้าเดสก์ท็อปก่อน อันนี้คือ Firmwareนี่คือ Software โอเคครับผม อันนี้เราปิดได้เลย ทีนี้เราจะมาทำการตั้งทั้งสองไฟล์เนี่ย เราต้องแตกไฟล์ครับทุกคน แตกไฟล์ก็คือเราไปคลิกขวา คลิกขวา พอคลิกขวาเสร็จปุ๊บมาที่ extract all extract all นะครับ กดเลย โอเค extract ก็คือการแตกไฟล์นั่นเองครับ โอเค มาแล้วนี่นะครับ พอเราแตกไฟล์เมื่อกี้ใช่ไหมมันจะขึ้นมาครับ พอขึ้นมาอย่างนี้เรากดเลยดับเบิลคลิก2ครั้ง แล้วก็ทำตามขั้นตอนไป ภาษาอังกฤษโอเค next ครับทำ next ไปเรื่อยๆ Finish ครับ มาดูกันมีอะไรเกิดขึ้น นี่เลยมาแล้วครับ พอเราทำเสร็จใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย มันจะมาแล้วหน้าต่าง GP 200 พอตรงนี้เสร็จปุ๊บพอตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เรามาแตกไฟล์ที่ Firmwareก่อนคลิกขวา Firmware นะ extract ครับ extract พอเรา extract แล้ว มันจะอยู่ตรงนี้ครับมันจะมาขึ้นตรงนี้เมื่อกี้ยังไม่มีนะ พอเราแตกไฟล์ปุ๊บ เราเข้าไปดูมีอะไรบ้าง ตึ๊บตึ๊บนี่เลยนะครับ นี่เลยที่เราจะต้องเอาไปใส่ในการอัพ Firmwareอันนี้เราตั้งไว้ก่อน ทีนี้เรามาตรงนี้ครับ เรามาเข้าโปรแกรม ก่อนจะเข้าโปรแกรมใช่ไหมผมต้องนี่ครับ ผมต่อเอฟเฟกต่อสาย Type C มาเสียบกับคอมแล้วนะครับเสียบกับคอมแล้ว ต้องเป็นสาย Type C ของแท้นะ ผมว่าถึงจะติดนะ โอเคครับเดี๋ยวผมมากดเข้าตรงนี้ครับผม GP 200 ตรงนี้ รอแป๊บหนึ่งมันจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติครับ 1.6 แล้วนะ นี่คือ 1.6 แล้ว แล้วก็ skip skip ผ่านไปเลย มาแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการอัพ Firmwareเรามากดที่เฟือนฟันเฟืองที่อันนี้ครับ ที่ประแจครับกดที่ประแจ แล้วเรามาตรงนี้ครับ Firmwareupdate Firmwareupdate แล้วก็มาที่ไฟล์ตรงนี้ กดเข้าไป แล้วเราไปที่เราหน้าเดสก์ท็อปเมื่อกี้ นี่เลยนี่คือ FirmwareครับFirmware 1.6 เราต้องจำด้วยนะว่าเราเอาไปไว้ตรงไหน คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งนี่เลยตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป นี่เลยมันจะมาแล้วนะครับ Update now Continue Continue แล้วมันก็จะตัดมาเป็นหน้าจอแบบนี้ครับ นี่เลย แล้วก็หน้าจอที่คอมจะเป็นอย่างนี้ โอเค แล้วก็รอครับ แล้วก็รอ รอจนกว่ามันจะอัปโหลดเสร็จครับผม รอไปเรื่อยๆนะ อย่าไปทำอะไรกับเอฟเฟกต์นะครับผม รอจนกว่ามันจะอัปโหลดเสร็จครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับพอเสร็จแล้วเครื่องที่ของเราจะดับ ว้าว มาแล้วโลโก้ใหม่ โลโก้ใหม่ ติดแล้ว แล้วก็มันจะอัปโหลดตรงนี้ครับ รอตรงนี้นิดนึง มาแล้ว โอ้โห ไหน ขอดูหน่อยว่าเป็นเวอร์ชันไหน มาที่ global มาเลย ไปที่ นี่ครับ about 1.6.3 สำเร็จครับผม เรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง เขาบอกว่าที่อะไรนะ ที่ pre เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ใหม่เหรอ ที่ pre นี่ pre ไหม เออ เนี่ย pre เฮ้ย นี่ เอฟเฟกต์ประสานเสียง Harmonizer โอ้โห นี่เลยครับ โอ้ นี่ไง Yellow OD ก็คือว่ามันมี Overdrive เข้ามา โอ้ มี Overdrive เข้ามา Blue Overdrive Super Overdrive Yellow Overdrive OD9 ว้าว นี่เลยครับผม ที่มันเพิ่มมานะครับ แต่ว่า setup อย่างอื่นของเราก็จะปกตินะครับ แต่ IR Boy 59 ยังอยู่ไหม ยังอยู่ ไม่หาย ไม่หาย โอเคครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดก็เท่านี้นะครับผม ที่เดี๋ยวรีวิวเสียงค่อยว่ากันอีกคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว นี่เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ลงไม่เป็นตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็คิดว่าดูคลิปนี้แล้วก็จะทำเป็นเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานในการอัปเดตเหมือนผมนะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ